สุกแล้วนะคะ แกงส้มดอกแคของเราก็สุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ดอกแคสุกแล้ว มากินแกงส้มดอกแคด้วยกันนะคะทุกคน มาปิดฝาค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะคะ วันนี้ได้ดอกแคมาตุมๆเลยนะคะ จะทำเมนูแกงส้มค่ะ อันนี้ก็ปลานิลนะคะ ทอดด้วยแกงส้มด้วยนะคะ มารับชมกันเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น้ำเดือดเต็มที่แล้วค่ะ เราก็มีมะขามเปียกนะคะ ฮะ ใส่ใส่หัวปลานิลลงไปก่อน เราก็จะทอดด้วยนะ ใส่หัวปลานิลลงไปเนื้อปลานิลด้วยใส่ลงไปนะคะ เราก็จะแบ่งไว้ทอดด้วยค่ะ อันนี้คือแกงส้ม อันนี้คือแกงส้มเสียงอย่ามาด้วยเกะกะ อันนี้ก็มะขามเปียกของเรานะคะ ใส่ลงไป ตอนนี้มะขามเปียกแพงเราล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วค่อยตักออก เดี๋ยวมันไม่เปรี้ยว เอ้ย โอ้โมโห เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ทัพพีหายไปไหนน้อง ใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ ปลานิล น้ำเดือดๆแล้วใส่ลงไปค่ะ ก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ เราก็จะมีน้ำปลา มีเกลือ ใส่ลงไป มะขามเราก็ใส่ไปแล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บไปนะคะ แกงส้มดอกแคนะคะ น้ำตาลปี๊บ แกงส้มแบบไทยๆนะ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลปี๊บไม่อร่อยนะ แกงส้มเนี่ย ใส่ลงไปนะ แกงส้ม แล้วก็ ก็จะมีชูรสนะคะ ชูรส ก็จะใส่ชูรสลงไปนะคะ ชูรสค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเกลือ ใส่ดอกเกลือลงไปนะคะ นี่คือดอกเกลือค่ะ ดอกเกลือนะ รอให้น้ำเดือด แกงส้มดอกแคนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาติกันนะคะ
ทีนี้แพงนะ
ไม่ได้ซื้อน้ำปลาที่รสไหม
ไม่ซื้อเลย
ลืม กินไล่น้ำปลานี่ก็ได้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อ
อืมใช้นี่มันก็อร่อย เติมน้ำปลาลงไปนะคะเติมน้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลาแท้ น้ำปลาแท้จะได้หมด เราก็มีผงนัวอีกหน่อยนึงนะคะแกงส้มใส่ผงนัวหน่อยนึงก็อร่อยนะคะ
ผงนัว
ผงนัว เขาเรียกว่าผงนัว กระชายของยายไก่อยู่ไหนเอ่ยยายไก่ก็เอากระชายมาด้วยนะคะใส่กระชายลงไปด้วยค่ะ แกงส้มก็ใส่กระชายลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอม
ใช่ ทุกกี่บาทนะสี่สิบบาท
อันนี้กระชายของเรานะคะใส่ไป แดงไหม จำไกลปะ อันนี้ก็คือกระชายของเรานะคะถ้าใครไม่ชอบบดละเอียดแล้วก็ฝานใส่อย่างนี้ก็ได้นะ จะได้กินหัวกระชายไปด้วยเนาะใส่ลงไปมีประโยชน์นะคะ กระชายค่ะกระชาย เดี๋ยวรอให้ปลาสุกแล้วก็ใส่ดอกแคค่ะ รอให้ปลาสุกก่อนนะแล้วก็ใส่ดอกแค ใส่กระชายไปด้วยนะมันจะได้หอมนะแกงส้มนะ จะได้หอมอร่อยนะคะ จะได้ตักกระชายกินได้ด้วยเนาะ ไม่ต้องบดให้ละเอียดหรอก ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่กิน เร่งแก๊สค่ะเร่งแก๊ส เดี๋ยวเราเข้ามาใส่ดอกแคนะคะ มะขามของเราก็ใส่ไปนี่เลยเพราะว่ามะขามแพงเนาะตอนนี้เนี่ยเวลานั้นก็ตักออก ใส่ให้หมดไปเลยมะขามจะได้เปรี้ยวๆถ้าไม่เปรี้ยวไม่อร่อยนะแกงส้มเนาะ รสชาติก็พอดีแล้วนะ รสชาติก็พอดีแล้วนะแกงส้มของเรา เมนูอร่อยนะคะ นี่คือดอกแคค่ะดอกแค ดอกแคนะคะดอกแค สวยๆงามๆนะคะนี่คือดอกแคนะคะนี่คือดอกแคของเรานะคะ ดอกแค อร่อย แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ เพราะว่าปลานิลมันก็สุกไวเนาะ ปลานิลมันก็สุกไว เดี๋ยวเราก็จะมามีเมนูทอดด้วยนะ ทอดปลานิลอุ้ยนะพริกแกงส้มแดงดีนะ มะขามใส่ไป ซื้อมายี่สิบบาทใส่ไปหมดนั่นแหละ ตอนนี้มะขามแพงได้นิดเดียว อืม อร่อย อร่อยมากๆเลยนะ แกงส้มดอกแคเนี่ย สุดยอดนะ สุดยอดของความอร่อย ปลาก็เริ่ม ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้ว ให้ปลามันสุกก่อน เราก็จะมาใส่ดอกแคลงไปนะคะ แกงส้มง่ายง่าย พริกแกงส้มของเราก็ อร่อย เราก็ใส่ดอกแคไปเลยค่ะทุกคน ใส่ดอกแคไปเลยนะคะ ดอกแค ดอกแคซื้อมามีแต่สวยๆนะ ใส่ไปเยอะๆค่ะ ดอกแค ชอบกินแกงส้มดอกแคเนาะ อร่อย ชอบกินมากเลยแกงส้มดอกแคใส่ไปเยอะๆ เดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ แกงส้มดอกแคของเราก็เสร็จ ตอนนี้ดอกแคไม่แพงนะ ดอกแคไม่แพง รอให้มันเดือด เดี๋ยวเราก็ปิดนะคะ